ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับครับช่องทางติดต่อในการซื้อประกัดนะครับก็ YouTube ช่อง A Betta Farm นะครับ ในรายการเปิดตู้วายขายปลากัดนะครับ Facebook A Betta Farm นะครับ ไลน์ at A Betta Farm นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นี้เข้า ไลน์ ได้เลยนะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สอง แปด หก ครับ ยินดีต้อนรับครับ สอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพระกันต่อครับ สวัสดีครับ ไม่ได้พบกันนาน เนื่องจากภารกิจหลายอย่าง ก็ห่างหายจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องพระเครื่อง ตอนนี้ก็มีเวลาแล้วก็กลับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เนื่องจากว่าพระเครื่องเนี่ยนะครับเป็นศิลปะที่สืบทอดกันมาในชาติไทยเราเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นศิลปะวัตถุที่เชื่อมความเชื่อความศรัทธาจากรุ่นสู่รุ่น จนมาถึงเราทุกวันนี้ถือเป็นเอกลักษณ์ไทยอย่างหนึ่งที่เรามีและประเทศอื่นไม่มีนะครับ วันนี้จะนำท่านมาพบกับพระเครื่องที่เป็นพระชุดเบญจภาคี ซึ่งเป็นองค์เดียวที่ประทับยืนนะครับ นั่นคือพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนเนี่ยนะครับ เป็นพระเครื่องที่ถูกบรรจุในชุดเบญจภาคีในยุคแรกเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็มีสมเด็จวัดระฆังนะครับ พระผงสุพรรณ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน พระรอด แล้วก็พระนางพญา แต่ด้วยความที่มีจำนวนน้อยแล้วก็หายาก ก็จึงมีการนำพระเครื่องเมืองกำแพงเพชรอีกพิมพ์หนึ่งเข้ามาเพิ่มเติมนั่นก็คือพระซุ้มกอ ซึ่งเหตุผลก็จะมีสองเหตุผลนะครับ เหตุผลแรกก็คือเรื่องของปางประทับ เพราะองค์อื่นเนี่ยเป็นประทับนั่งทั้งหมด ส่วนพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนเนี่ยเป็นพระที่ประทับยืน ก็มีข้อกล่าวให้เหตุผลว่าเป็นพระประทับยืน ก็ไม่เหมาะที่จะเข้าชุดนะครับ จึงนำพระกำแพงซุ้มกอเข้ามาเสริมในพระชุดเบญจภาคี ตกลงว่าเรามีพระเครื่องเมืองกำแพงเพชรนะครับ ที่อยู่ในพระชุดเบญจภาคีเนี่ยสององค์ ก็คือพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนกับพระกำแพงซุ้มกอ แต่วันนี้เรามาศึกษาพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนกันนะครับ ครับ เชิญครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน เป็นพระปรางลีลา ศิลปะสุโขทัย สกุลช่างกำแพงเพชร เนื้อดินผสมว่านและเกสรดอกไม้ ผ่านการเผา มีความหนึบนุ่มนะครับ เนื่องจากเป็นพระกรุเนี่ยเราก็จะเห็นคราบกรุเกาะติดแน่นอยู่ตามเนื้อพระนะครับ เดี๋ยวให้ท่านได้ดูคราบกรุกันนะครับ นี่นะครับ เป็นคราบกรุที่เกาะติดแน่นอยู่กับเนื้อพระ ที่เห็นสีดำๆนะครับ ก็คือคราบปลาลัก ซึ่งก็เกิดจากเชื้อราในกรุที่ผ่านความชื้น ความร้อน ความเย็นในแต่ละปีเนี่ยนะครับ ทำให้เกิดมาแล้วก็ตายนะครับ แล้วก็มีการทับถมสะสมกัน เปลี่ยนเป็นสีดำ ก็เกาะติดแน่นอยู่กับเนื้อพระเช่นกัน เนี่ยนะครับ สีดำๆลาลัก เนื้อพระเป็นเนื้อดินผสมว่านเกสรดอกไม้ ผ่านการเผา เพราะฉะนั้นก็จะมีความแกร่งนะครับ ดินเป็นดินที่ มีการคัดสรรโดยละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็น ความหนึกนุ่มในเนื้อพระ ของพระกรุเมืองกำแพงเพชร นะครับ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับ ต่างจากที่อื่น นะครับ สำหรับพระองค์นี้มี ความสมบูรณ์นะครับ ถือว่า สมบูรณ์ไม่มีหักซ่อมนะครับ แต่สภาพก็ ผ่านการใช้ มาพอสมควรนะครับ มีการสึก แต่เส้นสายเนี่ยคมชัด นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ มิติของการแกะพระนะครับ จะค่อนข้างตื้น แต่มีความคมชัดแล้วก็ อ่อนช้อยงดงามนะครับ เป็น พระเครื่องที่ได้รับการยกย่องว่า เป็นพระปางลีลาที่ สวยที่สุดในโลกนะครับ นี่นะครับ สวยจริงนะครับ สวยจริง ลองดู พระพักตร์นะครับ ถ้าองค์นี้เห็นจะชัดเนี่ยก็น่าจะ มีหน้าตานะครับ พระอุระผึ่งผายเอวคอดกิ่ว ซึ่งเป็นลักษณะของมหาบุรุษนะครับ มีการทิ้งแขนนะครับ โค้ง รับกับ พระวรกายนะครับ ทิ้งแขน ลงข้างตัวที่เรียกว่าการเล่นแขนนะครับ สังเกต พระบาทนะครับ นี่นะครับ ลองดู มีความอ่อนช้อยงดงามมากนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ คราบกรุก็ เกาะ ติดแน่นอยู่ตามซอกลึกทั่วไป นะครับ เราจะเห็นเกาะติดแน่นตามซอกลึกทั่วไปนะครับ ดูง่ายเลยนะครับ ชัดเจน เนื้อพระหนึกนุ่ม คราบกรุเกาะติดแน่น นะครับ เราจะเห็นความ เก่าชัดเจนนะครับ เป็นพระที่สร้างใน สมัย พระมหาธรรมราชาลิไทย เมื่อครั้งครองเมือง กำแพงเพชร อายุก็ เกือบเจ็ดร้อยปีนะครับ พบในบริเวณลานทุ่งเศรษฐีนะครับ ซึ่งก็ มีหลายกลุ่นะครับ กลุ่วัดพิกุล กลุ่วัดบรมธาตุนะครับ เนี่ยครับ คราบกรุที่ เกาะติดแน่น อยู่ตามซอกลึกนะครับ เนื้อที่สึกนะครับ ก็ทำให้เราเห็น เนื้อในนะครับ ที่เห็น จุดแดงๆก็คือว่านดอกมะขามนะครับ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งที่อยู่ใน เนื้อพระ กำแพงลีลาเม็ดขนุนเช่นกันนะครับ สำหรับพุทธคุณก็ถือว่า เป็นพระ ที่อยู่ในชุด มีกูไว้ไม่จนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เรื่องโชคลาภโภคทรัพย์ นะครับ ค้าขายร่ำรวย อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ที่พิเศษสำหรับปางลีลาก็คือ ความเจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงาน กิจการรุ่งเรืองนะครับ กล่าวกันว่าพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนเนี่ย มีทั้งแคล้วคลาดคงกระพันด้วยนะครับ ซึ่งก็มีเรื่องเล่ากันอยู่ ครับ นี่ก็เป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่าที่นำมาให้ท่านได้ชมวันนี้นะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ เพื่อไม่พลาดในตอนต่อไป
ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่าน ได้พบพระแท้ และสะสมพระเครื่อง ได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่องหกมิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระทุกองค์ครบทั้งหกมิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอดพระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด สิบเก้า Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด สิบเก้า Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ์มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ